ส่องความสวยน้องแตงโม ลูกสาวคนโตแจ๊สแจง โตแล้วสวยไม่แพ้แม่เลย น้องแตงโม ลูกสาวคนโตของแจ๊สชวนชื่นและแจงปุณณาสา ที่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว แถมยังสวยสะพรั่งไม่แพ้แม่แจงเลยจริงๆ เป็นอีกหนึ่งทายาทของคนในวงการบันเทิงไทย น้องแตงโม ปุณณาดา พรหมยศ ปัจจุบันอายุ 14 ปีแล้ว เป็นลูกสาวคนโตของนักแสดงตลกชื่อดังอย่างแจ๊สชวนชื่นและแม่แจงปุณณาสา ที่นอกจากจะสวยน่ารักแล้วยังมากด้วยความสามารถ เพราะน้องมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ไอซ์สเก็ตนานาชาติประจำปี 2021 และ 2022 ติดกันถึง 2 สมัยเลยทีเดียว ที่สำคัญต้องบอกว่าน้องแตงโมมีรูปร่างที่ดีเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นคนที่ชื่นชอบในสายกีฬายิมนาสติก รวมไปถึงไอซ์สเก็ต ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทำให้น้องมีรูปร่างที่ดีขนาดนี้ เรียกได้ว่าเป็นความภูมิใจของทั้งพ่อแจ๊สและแม่แจงมากจริงๆ ฉายแววความเป็นศิลปินและนักกีฬาระดับทีมชาติในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน